เผยเรนเดอร์ Samsung Galaxy A ห้าสิบสอง ห้าจี มีดีไซน์คล้ายเดิม ให้กล้องหลัง สี่ ตัว คาดเปิดตัวเร็วๆนี้ เผยเรนเดอร์ Samsung Galaxy A ห้าสิบสอง ห้าจี มีดีไซน์คล้ายเดิม ให้กล้องหลัง สี่ ตัว คาดเปิดตัวเร็วๆนี้ เรียกว่าเพิ่งจะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy เอ สี่สิบสอง ห้าจี ไปไม่นานนี้เองนะครับ ก็มีข่าวของสมาร์ทโฟน ห้าจี รุ่นใหม่ตามมาอีกแล้วครับ โดยเป็นภาพเรนเดอร์ทางการของสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy เอ ห้าสิบสอง ห้าจี ครับ โดยภาพเรนเดอร์ชุดนี้ถูกเปิดเผยมาจาก Steve Hemmerstoffer ที่เป็นหนึ่งในสตรีมเมอร์ชื่อดังที่รู้กันในชื่อ Ollie ครับ ได้เผยให้เห็นถึงตัวเครื่องของสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy เอ ห้าสิบสอง ห้าจี ทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับ ซึ่งมีดีไซน์โดยรวมเหมือนกับรุ่นที่แล้วครับ คือตัวเครื่องด้านหน้าเป็นจอไร้ขอบเจาะรูฝังกล้องหน้าบนหน้าจอ ฝาหลังมีลวดลายสะท้อนแสงแบบปริซึม ฐานกล้องมีขนาดใหญ่ขึ้น ลักษณะคล้ายกล้องหลังของ Galaxy Note ยี่สิบ และมีกล้อง สี่ ตัวเท่าเดิมครับ ในตอนนี้ครับ ยังไม่มีข้อมูลสเปคของ Samsung Galaxy เอ ห้าสิบสอง ห้าจี เผยออกมานะครับ แต่มีรายละเอียดของคุณสมบัติบางส่วน คือมีขนาดตัวเครื่องอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดเก้า คูณ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่ง คูณ แปดจุดสี่ มิลลิเมตร ถ้ารวมกล้องหลังก็ที่ยื่นออกมาครับ จะหนาถึง สิบ มิลลิเมตร หน้าจอแสดงผลมีขนาด หกจุดห้า นิ้ว มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือใต้หน้าจอ มีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ด้วยครับ บอดี้เป็นพลาสติก ล้อมด้วยเฟรมโลหะ คาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy เอ ห้าสิบสอง ห้าจี อาจมีราคาเปิดตัวเท่ากับ เอ ห้าสิบเอ็ด ห้าจี หรือต่ำกว่าครับ ซึ่งน่าจะมีราคาประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท แต่ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ว่าจะมีข้อมูลอะไรเผยออกมาเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ